Damn it, man, look at this log jam.
เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Left 4 Dead 2 ใน part ที่ 8 กันอีกแล้วนะฮะ
This is going to require a little effort, I see.
โอ้ part ที่ 8 หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค ก่อนอื่นหยิบปืนหยิบอะไรขึ้นมานะฮะ part ที่ 8 นี่มันชื่อว่า part อะไรนะ Dark Carnival นะฮะ งานรื่นเริงมืดนะฮะ แล้วก็เราอยู่บนด่านที่มีชื่อว่าทางหลวงนะฮะ chapter ที่เรียกว่าเขาเรียกอะไร จะพูดไงเดียแคมเปญอ่ะ แคมเปญมันชื่อว่า Dark Carnival อ่ะCarnival อะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็ชื่อด่านของแคมเปญนี้ก็คือทางหลวงนั่นเองนะฮะ ทางหลวงจริงๆนะฮะ มีซอมบี้เต็มเลย มาเปิดยิงเลย ปาบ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 เขาให้ กด control นะฮะ เป้ามันจะเล็กลงนะฮะ อุ้ย อยู่ๆมันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตาย หมดยัง ไป เราไปต่อ ไปต่อได้ป่าวะเนี่ยทางเนี้ย เอ้ย มีของ แล้วก็อันนี้น้ำมัน ไม่เอาแล้วกัน ใคร เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เรามีไอ้นี่นะฮะ ใช้เลย
Wait.
อะไรนะ กระสุนระเบิด กระสุนอะไรก็ไม่รู้ล่ะ กระสุนพิเศษนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นมีด เราไม่เอาไม่ใช้แล้วกันนะฮะ มีดอะไรก็ไม่รู้ เราเตรียมปืนพกไว้ดีกว่า ไปทางไหนวะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห แม่งเอ้ย มันชอบอยู่ๆก็ชอบโผล่มาทุกทีเลยวะเฮ้ย ตั้งตัวไม่ทันเลยแบบกำลังจะยิงปุ๊บโดนสอยมาแก เอ้ยปืนต้องยิงแบบระวังนะฮะนัดเดียว ยิงเนี่ยออกไปมันก็ระเบิดแล้วเนี่ย ยิงแบบระวังมัน reload ไม่ได้แล้วนะฮะกระสุนแม่ง เสียงอะไรมันดัง กระโดดขึ้นมาทำไมล่ะเนี่ย อันนี้มี sniper ไอ้ข้างบนมีของอะไรไหมไม่มีมั้ง ข้างบนนี้มีปืนนะฮะ
Show's over. It's through here.
โอ้ย ไอ้เชี่ยมันมาแก ไอ้ อันนี้มันไม่มีแล้วเนี่ย อันนี้ปืน เก็บปืน อันนี้ ใช้เหมือนเดิมนะฮะ Charger มาอีกแล้ว อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย เก็บมา ป่ะ เราต้องลุยไปทางนี้นะฮะ มองไม่เห็น พุ่มไม้บัง เดินติดอีกแล้ว อุ้ย ไฟไหม้ แล้วตรงนั้นมันมีอะไรให้เก็บป่ะไม่รู้นะ เดี๋ยวรอไฟหายไหม้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเดินไปนะ หายไหม้ยัง ตรงนี้อ๋อมีกระสุนเพิ่มนี่หว่า ดีนะที่แวะ เฮ้ย อันนี้ ในนี้ไม่มีอะไร เราต้องไปฝั่งนู้นนะฮะ โอ้ย เยอะ เยอะ ไอ้ Charger ไหมก็ เอาอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว ทำไมต้องกูทุกทีเลย ไม่เข้าใจเลย ไป จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ
Excuse me, it's through here.
It's not a game, it's a rage thing.